สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อน้องพิงค์นะคะ พิงค์แหล่ พิงค์แหล่ แปลก็คือ น้องชมพูแล่นั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าหนูไม่ได้เป็นชมพูสดแล้วนะคะ หนูโดนพี่ๆเขาโยนค่ะ หนูก็เลยแล่นิดหน่อย เรียกหนูว่าพิงค์แล่ได้นะคะ นี่ คุณสมบัติพิเศษของหนูก็คือ ถึงคุณจะทำร้ายหนูขนาดไหนก็แล้วแต่ หนูก็สามารถคืนตัวได้ค่ะ นี่ บีบหนูได้นะคะ เวลาพี่ๆเครียดๆก็บีบหนูได้ค่ะ นี่ บีบได้เลย และหนูก็ทนต่อการทำร้ายได้ดีด้วยนะคะ ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ นี่ <laughs> อ้าว พี่เขาบอกว่าเบาไปค่ะ นี่ หนูทนต่อการทำร้ายได้ดีเลยนะคะ อุ้ย เนี่ยค่ะ สาเหตุที่หนูแลก็เพราะแบบนี้ละค่ะ หนูโดนโยน แต่ว่าหนูมีจุดจุดเด่นของหนูก็คือ หนูสามารถคืนร่างหนูได้นะคะ นี่ค่ะ แป๊บเดียวหนูก็คืนร่างหนูได้แล้วนะคะ แต่พี่ๆอยากรู้ใช่ไหมคะว่าใครเป็นคนทำร้ายหนู เดี๋ยวหนูจะพาไปทำความรู้จักกับคนที่ทำร้ายหนูกันนะคะ คนแรกนะคะ เห็นคนนี้ถึงจะสวย แต่ว่าก็ทำร้ายหนูแรงมากเลยนะคะ ฟืบคนนี้เลยค่ะ อ้าว หนูตายแล้ว หนูตายแล้ว เขาทำร้ายหนูแรงมากเลยค่ะ เจ็บไหม น่ารักเนาะ
เมื่อกี้ใครทำน่ะ ไม่เป็นไรนะ
ไม่เจ็บค่ะ น่ารักมาก เออ อันนี้
เจาะหน้านางก่อน
อ่ะ พี่คนที่สองนะคะ โอ้ย พี่ทำอะไรหนูอ่ะ พี่ทำอะไรหนูอ่ะ หนูกลายเป็นค้างคาวไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ย โอ้ย นั่งเป็นตัวอะไรเนี่ย อ่ะ แต่ว่าหนูมีพี่คนคนใจดีอยู่คนนึงดูแลหนูตลอดเลย
พี่โจ
พี่โจ
ดูแลน้องหน่อยสิ
หนูมาหาค่ะ
ดูแลน้องหน่อยสิ
หนูมาหาค่ะ อุ้ยนี่ไง พี่เขาคอยดูแลหนูตลอดเลย พิงแล่ นี่ หนูจะนั่งเฝ้าพี่เขาทำงานตลอดไปค่ะ เนี่ยน้องพิงแล่ อุ้ยน่ารักอ่ะน่ารัก